ครับก็ขอกราบสวัสดีพี่ๆเพื่อนๆทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง หนุ่มสวนยางนะครับ วันนี้ก็จะนำตัวปืนอีกตัวหนึ่ง มารีวิวนะครับ เป็นปืน เก่าเก็บแล้วนะครับ ซึ่งหนุ่มสวนยางได้ รับโอนมาจากคุณตานะครับ คุณตายกให้นะครับ ตัวนี้ก็คือปืน โค้นะครับ ตัว.45นะครับโค้ Government Model นะครับขนาด.45 หรือ 11 มม.บ้านเรานะครับ ก่อนอื่น นะครับ ขออนุญาตเคลียร์ปืนให้พี่ๆเพื่อนๆได้ดูนะครับ ตอนนี้สถานะไม่มีแมกกาซีนนะครับ แล้วก็ ในรังเพลิงไม่มีกระสุนนะครับ เดี๋ยวขออนุญาตแยกนะครับ แยกในส่วนของกระสุนออกไปก่อนนะครับ ให้รีวิวตัวปืนนะครับ ตัวนี้ ที่แรกหนุ่มสวนยางได้มาเนี่ยเป็นปืน เดิมๆนะครับ แต่ว่าสภาพมัน ก็ตามอายุการใช้งานนะครับ ปืนอายุ 40-50 ปีนะครับ มีริ้วรอยสนิม แล้วก็มีบางตัวชำรุด พวกสปริงหรืออะไรต่างๆหนุ่มสวนยางก็เลยนำไป ปรับแต่งนะครับ ซึ่งทำอะไรไปบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้นะครับในทะเบียนเนี่ยจะเป็น เขาจะระบุว่ากึ่งอัตโนมัตินะครับ ขนาด.45นะครับ หรือชื่อเล่นอีกตัวหนึ่งบ้านเราจะเรียกว่า 11 มม.นะครับ ก็คือกระสุนตัวนี้นะครับ ขนาดจะใหญ่กว่า 9 มม.จริงๆ ถ้าวัดเป็นหน่วยมิลลิเมตรเนี่ย มันเกิน 11 นะครับ มันจะ 11.54 นะครับ เขาเรียกรวมๆสั้นๆว่า.45 หรือ 11 มม.นะครับ ใหญ่กว่า 9 มม.ไปประมาณ 2 มิลกว่าๆนะครับ เป็นกระสุนขนาดใหญ่ นะครับ ซึ่งบ้านเราเนี่ยมีตำนานเยอะนะครับ.45 เนี่ย ซึ่งมันเป็นกระสุนขนาดที่เคยประจำการในกองทัพ สหรัฐนะครับ ในการเข้าร่วมสงครามอยู่หลายสงครามนะครับ ตัวนี้หนุ่มสวนยางได้มาเนี่ยมีการปรับแต่งไปพอสมควรนะครับ เนื่องจากว่าต้องบูรณะนะครับเพราะปืนเดิมๆเนี่ยมันเก่านะครับ สิ่งที่เปลี่ยนที่ภายนอกนี่เห็นนะครับ อย่างเช่นตัวนี้นะครับ ตัว safe ห้ามไกนะครับ ตัวคันค้างสไลด์นะครับ ตัวไกนะครับ ตัวปุ่มปลดแมกกาซีนนะครับ ตัว main spring housing จริงๆมี 2 ตัวอีกตัวจะเป็นเหล็ก แต่ว่ามันกัดมือนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเป็นตัวพลาสติก guide rod นะครับ เป็นแท่งยาวนะครับ แล้วก็บุช ลำกล้องนะครับ ศูนย์หน้านะครับ ศูนย์หลังนะครับ น็อต ประกับนะครับ safe ตัวนี้เป็น safe ซ้ายขวาเนื่องจากหนุ่มสวนยางเป็นคนถนัดซ้ายนะครับ ก็ต้องใช้ซ้ายขวานะครับ แล้วก็ ในส่วนของไกนะครับนกสับก็เปลี่ยนนะครับ แล้วก็หลังอ่อนนะครับ หลังอ่อนนี้ปรับเปลี่ยน แต่ไม่ได้เปลี่ยนเป็นของใหม่นะครับ แต่ว่า ปรับเอาจากของเดิมนะครับ ไปปรับปรุงให้มันใช้งานได้ ดีขึ้นนะครับ เนื่องจากว่า โดยส่วนตัวแล้วเนี่ยมันจะมีหลังอ่อนแต่งที่มันโค้งขึ้น มารับ หนุ่มสวนยางคิดว่ามันเกะกะนะครับ มันเกะกะในการใช้งานเนี่ยก็เลย ใช้แบบของเดิมเนี่ยดีอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าของเดิมมันจะมีปัญหาก็คือ ถ้าใช้นกสับแต่งเนี่ยนกสับแต่งเนี่ยหางจะสั้นนะครับ ก็เลยไปปาดในส่วนของหลังอ่อนตัวนี้ลงมานะครับ ก็นกก็จะเป็นนกของ STI นะครับ แล้วก็ศูนย์หลังเป็นศูนย์แบบปรับได้นะครับ ศูนย์หน้าเป็นเสากระโดงนะครับ คือแต่งไว้สำหรับ ยิงเป้านะครับ แล้วก็พวกเชียร์พวก อุปกรณ์ด้านในนะครับ ในการเกี่ยวกับนกสับนี่ก็เปลี่ยนใหม่ทั้งหมดนะครับ เพื่อปรับแต่งให้นกสับเนี่ยมันมีน้ำหนักเบาลงนะครับ วัตถุประสงค์ก็คือใช้เป็นปืนสนามนะครับ ไม่ได้เป็นปืนใช้งานในการ ต่อสู้ป้องกันตัวนะครับ ก็จะมีการปรับปรุงไปพอสมควรนะครับ อันนี้อีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านหนึ่ง โอ้ตัวนี้เขาเรียกว่าตัว สี่เหลี่ยมนะครับ สี่เหลี่ยม ก็เป็นปืนอีกกระบอกหนึ่งที่ น่าใช้นะครับ ในอดีตนี่เป็นอาวุธที่ ขอใบอนุญาตเนี่ยค่อนข้างยากพอสมควรนะครับ ตัว.45นี่นะครับ ก็ถือว่าเป็นอาวุธเขาเรียกเป็นอาวุธสงครามนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นความเชื่อนะครับ กระสุนขนาด.45เนื่องจากว่าเขาเคยผ่านสมรภูมิอะไรต่างๆมา แต่ว่า อำนาจหยุดยั้งนี่ก็ถือว่าเป็นกระสุนที่ man stopper นะครับ แต่ถามว่า รุนแรงไหมนะครับ ความคิดเห็นของหนุ่มสวนยางก็คือมันก็รุนแรงนั่นแหละ แต่ว่าก็ไม่ได้ ดีเด่นอะไรไปกว่ากระสุนขนาดอื่นที่มีอานุภาพใกล้เคียงกันนะครับ มันเป็นเรื่องเล่ามากกว่า แต่ว่าถ้าในสนามแข่งเนี่ย.45เขาจะยกให้เป็น ในเรื่องยิงเป้านะครับ จะมีความแม่นยำเนื่องจากเป็นกระสุนที่มีน้ำหนักหัวกระสุนเนี่ยเยอะ แล้วก็ กระสุนเขาวิ่งช้าเลยมีความเสถียรนะครับ แล้วก็การเจาะเป้าเนี่ย เนื่องจากหัวกระสุนหน้าตัดเขาใหญ่เนี่ยเขาจะได้เปรียบในการเจาะเป้า มันจะเห็นได้เปรียบในการยิงเก็บคะแนนนะครับ ก็ คร่าวๆเบื้องต้นเท่านี้นะครับเขานะครับ government model นะครับ ตัวสี่เหลี่ยม ปืนอายุอานาม 40-50 ปีแล้วครับ ก็ปรับปรุงปรับเปลี่ยนไปตาม อายุของปืนนะครับ ซึ่งอาจจะขัดใจหลายท่านนะครับ หลายท่านอาจจะชอบปืนเดิมๆนะครับ แต่ว่าหนุ่มยางดูว่าตอนนั้นที่ได้มาเนี่ย สภาพเดิมมัน หนักหนานะครับหนักหนาเอาการเนื่องจากมันผ่านมาหลายมือนะครับ ก็เลยบูรณะใหม่นะครับทำการ ทำผิวรมดำอะไรใหม่เปลี่ยนอะไร ไปเกือบทุกชิ้นนะครับ ที่จำเป็นต้องเปลี่ยนผมยังเปลี่ยนหมดนะครับ ก็ได้ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็เป็น Colt Government Model นะครับ เดี๋ยวมีโอกาสแล้วเดี๋ยวหนุ่มสวนยางจะไปยิงรีวิวให้ดูนะครับ วันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆประมาณนี้นะครับผม ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ